สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง sandwich ติดดาว ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าขายแซนวิชที่ไหนดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะรวบรวมสถานที่ขายแซนวิชที่เราสามารถตั้งโต๊ะขายกันแบบสบายๆกันเลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ขายอยู่แล้วหรือท่านใดที่กำลังเริ่มต้นทำแซนวิชนะครับ หรือมองหาที่ขายแซนวิชกันอยู่นะครับ เข้ามาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ จะเป็นที่ไหนกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลย ตลาดนัด เป็นการเจาะตลาดของกลุ่มลูกค้าทั่วไปนะครับ ได้หลากหลายวัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ และตลาดนัดนะครับ เป็นแหล่งศูนย์รวมของกินของใช้หลากหลายชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะ sandwich ของเรานะครับ ก็เหมาะที่จะวางขาย และเป็นที่น่าดึงดูด และสนใจของลูกค้านะครับ เพราะมีคนและลูกค้าแวะเวียนกันมาตลอดเวลาทำให้ sandwich ของเรานะครับ สามารถขายได้ตลอดในช่วงเวลานี้เลยนะครับ หน้าโรงเรียน เป็นการเจาะตลาดของกลุ่มเด็กๆ และนักเรียนและคุณครูนะครับ โดยเราควรทำ sandwich ที่เหมาะกับเด็กๆนะครับ ราคาเบาๆ เด็กๆสามารถซื้อกินได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 5 บาท 10 บาท 15 บาทเป็นต้นนะครับ และหน้าตาน่ากิน โดยเรานะครับอาจจะทำ sandwich เป็นรูปการ์ตูนนะครับ มีสีสันถูกใจเด็กๆนะครับ ไส้ก็ควรเหมาะกับเด็กๆ แบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะชอบและก็ติดใจสนุกกับ sandwich ที่น่ารักและรสชาติอร่อยๆของเราอีกด้วยนะครับ หน้าบ้านหรือหน้าร้าน เป็นการเจาะตลาดกับลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ของเรานะครับ หรืออาจจะเช่าร้านค้าของคนอื่นขายในช่วงเวลาตอนเช้า เช่น ตี 5:30 ถึง 8 โมงเช้านะครับ การขายแบบนี้นะครับ เหมาะกับเราที่ไม่ต้องเดินทางไปขายในที่ไกลๆนะครับ ง่ายและสะดวกสบายในการขาย และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์มากๆครับ ขายส่งตามออเดอร์ เป็นการเจาะตลาดในกลุ่มลูกค้าประจำนะครับ เช่น โรงงานหรือร้านขายของชำเป็นต้นนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะรู้ออเดอร์ที่แน่นอนและทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง โดยเราต้องจัดส่งแบบ Delivery ถึงมือลูกค้า บางเจ้าและบางรายอาจจะสั่งทีละหลายๆชิ้น เหมาะมากๆนะครับที่จะรับทำตามที่ลูกค้าสั่ง โดยก่อนทำนะครับเราควรออกหาออเดอร์และลูกค้า จากนั้นก็ลงมือทำทีละเยอะๆกันเลย สื่อโซเชียลต่างๆ เป็นการเจาะตลาดในแบบที่ทันสมัยและรวดเร็วที่สุดนะครับโดยไม่ต้องมีหน้าร้านแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถขายได้แล้วนะครับ โดยเรานะครับต้องโพสต์ตัวอย่าง sandwich ของเรานะครับและเขียนราคารายละเอียด เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาเห็นสินค้าของเรา และ สั่ง sandwich ของเราทำแบบสดใหม่ส่งถึงมือลูกค้า ในบริเวณใกล้เคียงได้ทันทีเลยนะครับ ขายในที่ทำงาน เป็นการเจาะตลาดในส่วนของคนทำงานและคนรู้จักในที่ทำงานนะครับ บางท่านนะครับอาจจะทำงานไปด้วยขาย sandwich ไปด้วย วิธีนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับในการใช้เวลาว่างตอนก่อนเข้างานหรือพักเบรก ขายให้กับเพื่อนๆร่วมงานนะครับถือว่าได้กำไร2ต่อกันเลยนะครับ ร้านขายส่งขนม แบบนี้นะครับเป็นการเจาะตลาดที่แน่นอนนะครับและส่งในจำนวนมากๆนะครับ แน่นอนเลยนะครับว่าร้านขายส่งขนมทั่วไปนะครับต้องการรับขนมหรือ sandwich จากเราเป็นจำนวนมากๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าเราต้องไปติดต่อนำเสนอ sandwich ตัวอย่างของเรานะครับให้กับทางร้านดูก่อน sandwich ที่ทำขายนะครับก็ควรจะเป็น sandwich ที่สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเช่นไส้พริกเผาหมูหยอง ไส้สังขยาใบเตย และก็รสแยมต่างๆนะครับ เมื่อทางร้านนะครับตกลงรับ sandwich ของเรามาขายแล้วนั้น เราก็ควรกลับไปเริ่ม ทำตามที่ร้านต้องการกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสถานที่แหล่งขาย sandwich ของเรามีหลากหลายแบบเลยนะครับ โดยแล้วแต่ความถนัดและสะดวกของเรานะครับว่าเราต้องการที่จะขายที่ไหน โดยมีปัจจัยหลักก็คือทุนเวลาแล้วก็การเดินทางนะครับ เรานะครับก็ควรเลือกขาย sandwich ในพื้นที่หรือสถานที่ที่เหมาะสมกับตัวเรามากๆนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่รับชมช่องของเราขายกันที่ไหนแบบไหนกันบ้างครับ แนะนำหรือพูดคุยกันมาได้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางต่อผู้ที่เริ่มทำ sandwich และอาจจะคิดอยู่ว่าเราจะขายแซนวิชที่ไหนกันดีนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ sandwich ติดดาว สร้างรายได้ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง sandwich ติดดาว ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าขายแซนวิชที่ไหนดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะรวบรวมสถานที่ขายแซนวิชที่เราสามารถตั้งโต๊ะขายกันแบบสบายๆกันเลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ขายอยู่แล้วหรือท่านใดที่กำลังเริ่มต้นทำ sandwich นะครับ หรือมองหาที่ขายแซนวิชกันอยู่นะครับ เข้ามาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ จะเป็นที่ไหนกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลย ตลาดนัด เป็นการเจาะตลาดของกลุ่มลูกค้าทั่วไปนะครับ ได้หลากหลายวัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ และตลาดนัดนะครับ เป็นแหล่งศูนย์รวมของกินของใช้หลากหลายชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะ sandwich ของเรานะครับ ก็เหมาะที่จะวางขาย และเป็นที่น่าดึงดูด และสนใจของลูกค้านะครับ เพราะมีคนและลูกค้าแวะเวียนกันมาตลอดเวลาทำให้ sandwich ของเรานะครับ สามารถขายได้ตลอดในช่วงเวลานี้เลยนะครับ หน้าโรงเรียน เป็นการเจาะตลาดของกลุ่มเด็กๆ และนักเรียนและคุณครูนะครับ โดยเราควรทำ sandwich ที่เหมาะกับเด็กๆนะครับ ราคาเบาๆ เด็กๆสามารถซื้อกินได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 5 บาท 10 บาท 15 บาทเป็นต้นนะครับ และหน้าตาน่ากิน โดยเรานะครับอาจจะทำ sandwich เป็นรูปการ์ตูนนะครับ มีสีสันถูกใจเด็กๆนะครับ ไส้ก็ควรเหมาะกับเด็กๆ แบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะชอบและก็ติดใจสนุกกับ sandwich ที่น่ารักและรสชาติอร่อยๆของเราอีกด้วยนะครับ หน้าบ้านหรือหน้าร้าน เป็นการเจาะตลาดกับลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ของเรานะครับ หรืออาจจะเช่าร้านค้าของคนอื่นขายในช่วงเวลาตอนเช้า เช่น ตี 5:30 ถึง 8 โมงเช้านะครับ การขายแบบนี้นะครับ เหมาะกับเราที่ไม่ต้องเดินทางไปขายในที่ไกลๆนะครับ ง่ายและสะดวกสบายในการขาย และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์มากๆครับ ขายส่งตามออเดอร์ เป็นการเจาะตลาดในกลุ่มลูกค้าประจำนะครับ เช่น โรงงานหรือร้านขายของชำเป็นต้นนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะรู้ออเดอร์ที่แน่นอน และทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง โดยเราต้องจัดส่งแบบ Delivery ถึงมือลูกค้า บางเจ้าและบางรายอาจจะสั่งทีละหลายๆชิ้น เหมาะมากๆนะครับ ที่จะรับทำตามที่ลูกค้าสั่ง โดยก่อนทำนะครับ เราควรออกหาออเดอร์และลูกค้า จากนั้นก็ลงมือทำทีละเยอะๆกันเลย สื่อโซเชียลต่างๆ เป็นการเจาะตลาดในแบบที่ทันสมัยและรวดเร็วที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องมีหน้าร้านแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถขายได้แล้วนะครับ โดยเรานะครับต้องโพสต์ตัวอย่าง sandwich ของเรานะครับ และเขียนราคารายละเอียด เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาเห็นสินค้าของเรา และสั่ง sandwich ของเราทำแบบสดใหม่ส่งถึงมือลูกค้า ในบริเวณใกล้เคียงได้ทันทีเลยนะครับ ขายในที่ทำงาน เป็นการเจาะตลาดในส่วนของคนทำงานและคนรู้จักในที่ทำงานนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะทำงานไปด้วยขาย sandwich ไปด้วย วิธีนี้นะครับ เหมาะมากๆนะครับ ในการใช้เวลาว่างตอนก่อนเข้างานหรือพักเบรก ขายให้กับเพื่อนๆร่วมงานนะครับ ถือว่าได้กำไร2ต่อกันเลยนะครับ ร้านขายส่งขนม แบบนี้นะครับเป็นการเจาะตลาดที่แน่นอนนะครับ และส่งในจำนวนมากๆนะครับ แน่นอนเลยนะครับว่าร้านขายส่งขนมทั่วไปนะครับ ต้องการรับขนมหรือ sandwich จากเราเป็นจำนวนมากๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าเราต้องไปติดต่อนำเสนอ sandwich ตัวอย่างของเรานะครับ ให้กับทางร้านดูก่อน sandwich ที่ทำขายนะครับ ก็ควรจะเป็น sandwich ที่สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ เช่นไส้พริกเผาหมูหยอง ไส้สังขยาใบเตย และก็รสแยมต่างๆนะครับ เมื่อทางร้านนะครับตกลงรับ sandwich ของเรามาขายแล้วนั้น เราก็ควรกลับไปเริ่มทำตามที่ร้านต้องการกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสถานที่แหล่งขาย sandwich ของเรามีหลากหลายแบบเลยนะครับ โดยแล้วแต่ความถนัดและสะดวกของเรานะครับ ว่าเราต้องการที่จะขายที่ไหน โดยมีปัจจัยหลักก็คือ ทุน เวลา แล้วก็การเดินทางนะครับ เรานะครับก็ควรเลือกขายแซนวิชในพื้นที่ หรือสถานที่ที่เหมาะสมกับตัวเรามากๆนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่รับชมช่องของเรา ขายกันที่ไหนแบบไหนกันบ้างครับ แนะนำหรือพูดคุยกันมาได้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางต่อผู้ที่เริ่มทำแซนวิช และอาจจะคิดอยู่ว่าเราจะขายแซนวิชที่ไหนกันดีนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ sandwich ติดดาว สร้างรายได้ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย